ถ้าพูดถึงการถนอมอาหารที่เราชื่นชอบแล้วก็นิยมกันมากที่สุดนะคะ ก็คงไม่พ้นการเอาอาหารนั้นไปเข้าตู้เย็นกันใช่ไหมคะ กู๊ดก็เป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ซื้ออะไรมาปุ๊บก็ต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นทันทีค่ะ เพราะว่าสะดวกง่ายดายแล้วก็สบายมากเลยล่ะค่ะ แต่ทราบกันไหมคะคุณผู้ชม ตู้เย็นนั้นนอกจากจะมีความเย็นแล้วทำให้อาหารเราคงทนอยู่นานแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคกลิ่นไม่พึงประสงค์และก็ความชื้นด้วยค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะอาจจะทำให้อาหารบางประเภทนั้นเสื่อมคุณภาพลงได้ค่ะกู๊ดว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาสำรวจตู้เย็นกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรที่ไม่ควรอยู่ในตู้เย็นบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเจ้ามันฝรั่งค่ะ การนำมันฝรั่งมาแช่ไว้ในตู้เย็นนั้น นอกจากจะทำให้ผิวของมันฝรั่งหยาบและรสชาติเปลี่ยนแล้ว ยังทำให้หัวมันฝรั่งเน่าได้ค่ะวิธีการเก็บรักษามันฝรั่งที่ดีก็คือการเก็บไว้ในที่แห้งและมีอากาศถ่ายเทได้ดีจะดีกว่านะคะ ต่อมาก็คือเจ้ามะเขือเทศ ผิวของมะเขือเทศจะเหี่ยวลงเมื่อสัมผัสกับความเย็นและความชื้นในตู้เย็น แถมรสชาติและผิวสัมผัสที่เราได้รับก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ เมื่อนำมะเขือเทศมาปรุง เนื้อมะเขือเทศก็จะเปื่อยเละการเก็บมะเขือเทศที่ดีก็คือเก็บในอุณหภูมิปกติค่ะ ต่อมาก็คือของแห้งไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หอมแดง หอมหัวใหญ่ กุ้งแห้ง สิ่งเหล่านี้ต้องการความแห้งและไม่ควรอยู่ในที่ชื้น อีกสิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนไม่คิดว่าไม่ควรแช่ตู้เย็นก็คือน้ำผึ้งค่ะ เพราะน้ำผึ้งเมื่อโดนความเย็นจะก่อตัวเป็นผลึกและข้นตัวเร็วขึ้นนำมาใช้งานได้ยากกว่าเดิมนะคะทางที่ดีควรเก็บไว้ในภาชนะที่แน่นหนาในอุณหภูมิปกติ ขนมปังก็เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ควรแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะจะทำให้เนื้อขนมปังนั้นแห้งกระด้าง และนอกจากนี้ขนมปังจะดูดเอากลิ่นในตู้เย็นเข้ามาทำให้มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทั้งเสียรสชาติเสียอรรถรสในการทานเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ท้ายสุดที่จะนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือกาแฟค่ะ เพราะกาแฟควรเก็บไว้ในที่แห้งเพื่อคงรสชาติและกลิ่นอันหอมหวนไว้ถ้าเรานำไปแช่ตู้เย็นแล้วก็นอกจากจะเสียรสชาติแล้ว ความชื้นจะทำให้จับตัวกันเป็นก้อน แถมยังจะดูดเอากลิ่นภายในตู้เย็นเข้าไปอีก คงไม่มีใครอยากดื่มกาแฟกลิ่นตู้เย็นกันใช่ไหมล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากสำรวจตู้เย็นกันแล้ว เจอของต้องห้ามที่กู๊ดพูดถึงเยอะไหมคะ ถ้าเจอนะคะก็รีบหาที่อยู่ใหม่ที่เหมาะสมซะนะคะ ดีทั้งกับสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่ได้ทานอาหารอร่อยๆไม่เสียรสชาติด้วยล่ะค่ะ ถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage ของเราเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดิมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ